สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำอุบะดอกรักในรูปแบบใหม่ค่ะ เราไปดูวิธีการทำนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำในส่วนของดอกรักเม็ดมะยมก่อน ให้เพื่อนๆนำดอกรักมา2ดอกก่อนนะคะ จากนั้นก็ตัดกลีบเข้าไปเพียงครึ่ง อีก1ดอกก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะหั่นมุมดอกนะคะ ตรงส่วนนี้ประกบเข้าหากันเป็นการวางสลับช่อง จากนั้นนะคะก็ดันมุมเข้าหากันให้ได้ระยะตามที่เราต้องการค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ในส่วนของดอกรักก่อนหรือว่าดอกรักเม็ดมะยมในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราจะใช้ในส่วนของกลีบดอกรักในรูปแบบนี้ มาทดแทนตรงส่วนของขั้วชบาค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีตรงส่วนของกลีบดอกรักก็ใช้เป็นขั้วชบาแทนได้ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ปาก็จะใช้ตรงส่วนของดอกตูมค่ะ แล้วก็จะดึงกลีบแล้วก็มุมดอกของเขาออกจากกันค่ะ ค่อยๆดึงเพียงแค่ประคองนะคะ จากนั้นก็ดึงออกจากขั้วค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะจะทำทั้งหมด2กลีบ ก็คือการร้อย2ชั้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆก็นำด้ายและเข็มมาร้อยเข้ากันตรงส่วนของปลายด้ายทำเป็นปม ความยาวของด้ายตามเหมาะสมค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะร้อยในส่วนของดอกรักเม็ดมะยมนำไปก่อน เป็นการเสียบหรือว่าการร้อยเข้าไปด้านข้าง แล้วก็ดันเข้าไปให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ ในรูปแบบนี้ จากนั้นก็ตามด้วยในส่วนของกลีบดอกรัก2กลีบค่ะ แล้วก็ร้อยลงไปด้านล่างได้เลย ก็จะได้ในส่วนของอุบะในรูปแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะร้อยตรงส่วนของดอกรัก โดยการร้อยเรียงจากดอกเล็ก โทษทีค่ะ จากดอกใหญ่ไปหาดอกเล็กนะคะ จำนวนทั้งหมด 5 ดอก แต่ว่าเพื่อนๆจะเพิ่มหรือว่าจะลดจำนวนในการร้อยก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความชอบค่ะ แล้วก็ในส่วนของดอกรักเพื่อนๆจะใช้เป็นสีไหนก็ตามสะดวกนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้อุบะ1ขาในรูปแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็ตัดตรงส่วนของด้ายและเข็มออกจากกันค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการร้อยอุบะดอกรักในรูปแบบใหม่ๆสวยงามมากๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ